โลโลทะโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับ และนี่ก็คือเกม Gta V นะครับผม <coughs> ช่วงนี้เสียงไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะโอเค วันนี้เราก็จะมาแต่งรถคันนี้ครับผม อ่ารถคันนี้มันคืออะไร มันคือ มันคือเราต้องเอาไปแต่งครับผม นี่โอ้โห <coughs> อันนี้เราจะแต่งเราแต่งไปแล้วนะครับ ก็คือรุ่นรุ่นที่เป็นรุ่นธรรมดานะครับ แต่อันนี้เป็นรุ่นแบบ คล้ายๆแบบเป็นรถแข่งเลยนะฮะ นี่ นี่ขนาดยังไม่ได้แต่งนะเนี่ย ยังแรงได้ขนาดนี้นะครับผม นี่ก็คือ อ้าว มาถึงก็ชนกันแล้ว เรียบร้อย Shit I heard แปลว่าอะไรวะ ไม่รู้นะ แต่ขอมาร์คแผนที่ไว้ก่อน เอาขึ้นรถเพื่อน เร็วเร็ว อ่า เฮ้ย อ๋อ มาโผล่ตรงนี้ มา เดี๋ยวเราจะไปแต่งกันครับ นี่โห แรงแรง Pegassi Bati แปดศูนย์หนึ่ง อาร์ อาร์ นะครับผม นี่คือชื่อเต็มของมัน โอเค ซ่อมรถก่อนนะฮะ อันดับแรก มา เราก็มาใส่เกราะให้มันก่อน ใส่เบรกให้มัน ใส่เครื่อง อ่ะ เครื่องแรงมากครับผม ใส่ไฟซีนอนนะเพื่อความสว่างสดใสในการมองเห็นนะครับ อันดับต่อไป อันนี้จะเป็นลายนะครับ ซึ่งเราเลือกได้ประมาณสี่ลายทั้งหมด นี่คือลายแรก Redwood นะฮะ ลายที่สองก็เป็น อะไรวะเนี่ย โคบานนะฮะ ลายที่สามก็เป็นนี่ ลายที่สี่ ลายที่สี่นี่จะคุมทั้งคันเลยนะครับ คือพูดง่ายๆให้ไม่ต้องไปเปลี่ยนสี ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะฮะ เรื่องสีนี่ไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้างหลังแดง ข้างหน้าเป็นเขียวนะครับผม อ่า ลายมันจะคุมหมดเลยนะ อ่ะ ลองดูผม ผมชอบลายนี้นะครับ ลองดูซิว่าถ้าเราไปเปลี่ยนสีมันจะ อ้าว เห็นไหม มันไม่มีสีให้เลือกด้วย Luxury เนี่ยมันให้เลือกแค่ลายอย่างเดียวเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเปลี่ยนสีนะครับผม อ่ะ ผมชอบลายนี้ผมก็เลยเอาลายนี้เนี่ยครับ อันดับต่อไปแล้วก็ไป แต่งเครื่องให้มันแรงขึ้นนะครับ นี่ แรงสุดๆ ต่อไปเป็นล้อครับผม หนักใจตรงล้ออีกแล้วครับ เอาลายอะไรดีวะเนี่ย ที่ผมเล็งไว้ก็น่าจะมีเนี่ยครับ Textra นะครับ อ่ะ ลองดู ใส่ทั้งหน้าทั้งหลังเลย เฮ้ยโชค เอ้ยโชคว่างั้น สังเกตที่โซ่นะครับ โซ่สีเหลืองด้วย เออ เจ๋งเจ๋ง ใส่ยางดีไซน์ แล้วมันทำไมไม่ขึ้นขึ้นเอฟเฟกต์อะ ขึ้นแค่ฝั่งนี้ว่ะ หรือว่าอีกอันนึงมันยังอยู่ตรงนี้อยู่ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ การกระสุนไหมไม่ต้องหรอก เบิร์นยางก็ เป็นนี้เลยกัน มีเลือกแค่เนี้ย สี่ล้อก็เปลี่ยนไม่ได้ ให้ตายเถอะ เออ มีแต่ไทสโมก อ่ะ <laughs> แต่งได้แค่นี้ครับผม เฮ้ย แต่แค่นี้ก็ถือว่าสวยนะ มันสวยที่ว่าลายมันสวยนี่แหละ อ่า ดูซะก่อน นี่ เราใส่เทอร์โบเทอร์โบมาแล้วแรงกว่าเดิมอีกครับ นี่เดี๋ยวเราจะพาไปบิน คนไทยบินได้ ชิบหายแล้วไง เกือบไปแล้ว ดีนะผ่อนก่อน ไม่งั้นชนไปแล้วครับ นี่ ดูสิ โคตร โคตรเร็วอะ ร้อยเจ็ดสิบแล้วอะ โอ้โห เจ๋งครับ ร้อยแปดสิบ โอ้โห เบรกก่อนครับ ก็เหมือนกับว่าขับรถแข่งคันหนึ่งเลยนะครับ นี่นี่หลบ ต้องหลบแบบดิจิตอล ชิบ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  ไอ้เหี้ยมึงขโมยจักรยานเขาทำไม เออ นี่ บางไม่มีจักรยานขับแล้ว ยิงแม่งเลย นี่จักรยานใครไม่ต้องไปคืนเขาหรอก พังแม่งเลยครับ นี่ โย อะโย โอ้ my god เอื้อ ลงมาได้ไงวะเนี่ย นี่เรามาทดสอบครับว่าถ้ารถเราวิ่ง โห เฮ้ยทำไมแรงขนาดนี้วะ น้ำไม่สะทกสะท้านเลยเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น ข้างหน้าเราลึกครับ ลึกอย่างนี้น่ากลัวนะครับ เดี๋ยวล่วงลงไปแล้วเรียบร้อยเลย รถพังครับผม เออเรามาวิ่ง โอ้โห ถ้าเป็นของจริงนี่แบบตายไปแล้วเนี่ย มันลื่นนะครับ ตะไคร่น้ำเยอะขนาดนี้ โอ้โห มึงไม่สะทกสะท้านอะไรกับน้ำเลยเหรอวะ ร้อยแปดสิบไปแล้วครับ ร้อยแปดสิบสาม โอ้โห เฮ้ย โคตรแรงอะ บอกตรงมาโคตรแรง เฮ้ย หลบขึ้นมาก่อน โอ้โห ขึ้นร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วครับ โอ้โห ถือว่าสุดๆเลยครับคันนี้ แรงจริง เอาใหม่ เอาใหม่ คล่องใจ คล่องใจ นี่ ดูซิจะสุดเข็มหรือเปล่า ไปแล้วครับ แต่เข็มของมันมันจะวิ่งอยู่แค่ร้อยยี่สิบเองนะ มันอาจจะเป็นหน่วยไมล์ต่อชั่วโมงก็ได้นะครับ อ๋อ จริงๆด้วย ไมล์ต่อชั่วโมง โอ้โห สุดยอด วิ่งแรงมาก นี่ บินกันเลยทีเดียว นี่ ระบบเบรกดีมาก เดี๋ยวขอซ่อมรถสักหน่อยก่อน ปั๊บ โอเค เดี๋ยวจะไปหาที่จอดรถก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้ถ่ายรูปหน้าปกนะฮะ เอาตรงไหนดีวะ ตรงไหนมันน่าถ่ายมั่ง อยากถ่ายตรงเนี้ย แต่อันนี้มันก็มาบังว่ะ เอาปืน ปืน ปืน อ่า เหยียบไป อืม เหมือนรถลอยได้เลยเนาะ ผมไม่รู้จะถ่ายมุมไหนเลยว่ะท่านผู้ชม เออ ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะโอเคอยู่นะ วิธีถ่ายรูปง่ายมากครับผม กด เอฟ หนึ่ง เนี่ย มันจะบันทึกไว้ใน Rockstar Editor นะฮะ แล้วเราก็ค่อยไปหามุมกล้องดีๆครับ แล้วก็ถ่ายนะฮะ เพื่อจะได้เป็นภาพหน้าปกของเรา แหม แค่นี้เองนะครับ เราก็ไปซิ่งกันต่อ เย้ รถไฟจะมาไหมวะเนี่ย น่ากลัว รถไฟแม่งอมตะครับเกมนี้ ไม่ยอมพังนะฮะ นี่ คือสะพาน คือสะพาน เย้ อื้อหือ โคตร อุ้ย แรงจัด นี่ เกือบ เกือบ ถือว่าเร็วมากครับคันนี้ แต่ยังเร็วไม่เท่ารถคันใหม่ๆที่ออกมานะครับ ที่มันเป็น chopper โกโลไตหรือโกโลจี้หรืออะไรสักอย่าง อันนั้นน่ะ อันนั้นเร็วสุดครับผม อืม คันนี้ก็คล่องตัวดีนะครับ อืม เจ๋งเจ๋ง นี่ เอา เอา นี่ เอา เลี้ยวไม่ทันครับ เอาถนนเลี้ยวแทน อันนี้ผมก็ขับเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ เฮ้ย ข้างล่างมีอะไรน่าสนใจมาก นี่ โดดลงไปเลย อันนี้เป็นสนามบินของไมเคิลหรือว่าของใครวะเนี่ย จำไม่ได้นะครับ ชวบ นี่ เจ๋งเจ๋ง ไงคุณตำรวจ โอ้ย เรียบร้อย ได้ตายเดี๋ยววะ อันนี้ถังน้ำมันหรือเปล่า ใครวะเนี่ย อันนี้มันเป็นใครวะ ผมว่ามันต้องเป็นนักบินนะครับ แล้วมันมาอยู่ตรงสนามบินตรงนี้ทำไมอ่ะ โอ้ sorry ไม่ได้ตั้งใจ อืม ชนนะครับ อืม นี่เรามาขับรถกันตรงนี้ดีกว่า นี่ สุดยอด โอ้โห มีที่เหินเปล่าวะเนี่ย มีด้วย เอ้า ชิบหาย เฮ้ย เมื่อกี้มันที่เหินของเราไม่ใช่เหรอวะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นได้ สงสัยอาจจะมีเฟลครับเมื่อกี้ เมื่อกี้แล้วก็มาตรงนี้นี่หว่า ดันไม่เหิน เออ เดี๋ยว ขอรถมาใหม่สักคันหนึ่งครับ เอามอไซค์นี่แหละ นะ แต่งให้เรียบร้อย อืม โอ้ย กดผิด อ้าว แล้วไปกดนี่ทำไมวะเนี่ย เอ้า โอเค ปิดวิทยุครับผม เดี๋ยวเราจะมาเหินตรงนี้กันนะครับ ใจเย็นเมื่อกี้เฟลมาก เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ย ชุบ โอเค อ่า พร้อมแล้วครับ ลุย ยกล้อรอเลย เดี๋ยวแม่งเฟลอีก ไปแล้ว นี่ อุ้ย ถึงเปล่า ถึงว่า โอ้โห สุดยอด สุดยอดต้นไผ่ <laughs> เฮ้ย ถ้าเบิร์นยางตรงนี้จะเป็นยังไง สงสัยมานานแล้ว นี่ ล้างล้อ ล้างล้อ ชิบหายแล้วน้ำสูงขึ้น น้ำสูง เอ้า ยกล้อได้กากมากเลย นะ ใครไลน์มาวะ โอเค สุดยอด ถือว่าเราสำเร็จภารกิจลุล่วง เฮ้ย มันมีให้ข้ามไปฝั่งนู้นอีกอะ เฮ้ย น่าลอง น่าลอง นี่ เดี๋ยวนะ ใจเย็น โอเค เล็งดีๆครับ ต้องเล็งดีๆครับ โอ้โห งานนี้ต้องเล็งดีๆครับ เล็งดีๆ เอ้า ชิปหาย โอ้โห คือระยะที่มันโดดพอดีเนี่ยครับ มันก็เลยเฟลนะ ตาย โดดไม่ถึงเลยนะ โอ้ เซ็งเลยครับ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Yamatum O ด้วยนะฮะ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย see you again ยิงเล่น แหม